ก็ สวัสดีนะครับ ผมภูเบศวร์ ประเหมือนนะครับ จาก VMware Thailand นะครับผมก็ใน session สุดท้ายนะครับ ก็เราจะมาดูเรื่องของตัว HCI Trend นะครับ จากมุมมองของฝั่ง VMware Cloud Foundation ซึ่งต้องบอกว่าตัว VMware Cloud Foundation เนี้ยครับ เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น Hybrid Cloud Platform นะครับ ก็คือ เวลาที่เราจะขึ้นระบบอะไรก็ตามเนี่ย เราจะมีเรื่องของ private cloud เรื่องของ public cloud ต่างๆนะครับ ตัว VMware Cloud Foundation เนี่ยก็จะเป็นตัว Hybrid Cloud Platform นะครับ ทีนี้ในส่วนของเอ่อ agenda นะครับ วันนี้เราก็จะมีเรื่องของตัว VMware Vision นะครับ ก็มาอัปเดตกันนิดนึงว่าในปัจจุบันเนี่ย VMware มี vision ในการมองเรื่องของ Data Center เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ HCI Trend นะครับ การนำเรื่องของ HCI มาใช้งานเนี่ย ตลาดทั่วโลกเนี่ยมีการตอบรับเรื่องของการนำ HCI มาใช้งานแบบใดบ้างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัว VMware Cloud Foundation นะครับ with Tanzu นะครับ ที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการทำเรื่องของ Hybrid Cloud นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีเรื่องของ HCI แล้วก็ตัว Cloud Native Application อยู่ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เรามาเริ่มในส่วนของหัวข้อแรกก่อนก็คือเรื่องของ VMware Vision นะครับ ในส่วนของ VMware Vision เองเนี่ยต้องบอกว่า ในส่วนของ VMware เวลามองเนี่ยเรามองครอบคลุมทั้ง Data Center นะครับ รวมไปถึงที่ Cloud ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าเรา VMware เนี่ยมีคำศัพท์อยู่ สาม อันก็คือ any cloud any app แล้วก็ any device ใช่ไหมครับ ในส่วนของ any cloud เองเนี่ยสิ่งที่ VMware เน้นเสมอก็คือเรื่องของ consistent infrastructure นะครับ แล้วก็ consistent operation มันหมายความว่าอย่างไรนะครับ มันหมายความว่าถ้าตอนนี้ลูกค้าจะไปใช้ cloud เนี่ยครับ ในส่วนที่เป็น public cloud ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ ดับเบิลยู เอส Azure หรือว่า Google เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าอาจจะต้องมีนะครับ ก็คือลูกค้าจะต้องมี skill มี knowledge ในการที่จะเข้าใช้งาน Public Cloud ต่างๆนะครับ ในส่วนของ VMware เองเนี่ยเรามองว่าการใช้งาน Cloud เนี่ยมีประโยชน์ แต่ว่าเราจะทำอย่างไรล่ะให้มันสามารถใช้งาน Cloud ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะจริงๆแล้วระบบที่มันเป็น Hybrid Cloud เนี่ยมันควรจะต้องสามารถจัดการได้นะครับ เราก็เลยมี layer ที่ครอบทั้ง private cloud แล้วก็ public cloud ทำให้สามารถใช้ซอฟต์แวร์ของ VMware ทั้งคู่ได้ ซึ่งเดี๋ยวจะมีพูดถึงต่อไปนะครับ จากนั้นตัวที่มันเป็นตัว Cloud เนี่ยเราก็จะต้องมีแอปพลิเคชันที่เข้ามา running อยู่ภายในนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่เราใช้อยู่แล้วนี่ก็เป็นพวกของ traditional นะครับ database ต่างๆ แต่สิ่งที่กำลังได้รับความนิยมก็คือตัว Cloud Native Application จะพวก Container ต่างๆ หรือบางลูกค้าก็เปลี่ยนไปใช้ SaaS นะครับ Software as a Service กันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะบริหารจัดการพวกแอปพลิเคชันพวกนี้ยังไงนะครับ ให้มันสามารถรันอยู่บน Hybrid Cloud ก็ได้ Public Cloud ก็ได้ และยังคงต้องสามารถทำงานได้ง่ายด้วยนะครับ ในส่วนนี้ VMware ก็จะมีตัว Tanzu นะครับที่เข้ามาช่วยในการทำงานต่างๆนะครับ ในส่วนประเภทของตัว Any Device นะครับ ด้านบนเนี่ย พอเรามี Infra เรามีแอปพลิเคชันก็ต้องมีคนใช้งาน ยิ่งตอนแบบ work from home ตอนนี้นะครับแต่แต่ละคนก็ใช้เรื่องของ smart device ต่างๆ ในการ access เข้ามานะครับ เราก็จะต้องมีตัวที่คอยบริหารจัดการ smart device ต่างๆ พวกนี้นะครับ ของ VMware เองเนี่ยก็จะเป็น product ในกลุ่มตระกูลที่เรียกว่า end user computing นะครับ ก็คือทำเรื่องของ manage บริหารจัดการต่างๆ รวมถึงตัว virtual desktop ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายทางฝั่งขวามือทุกท่านก็จะเห็นว่ามันมีตัวลูกกุญแจอยู่นะครับ ในส่วนของ VMware เองเนี่ยเราใส่เรื่องของ security เพิ่มเข้าไปในทุก layer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cloud เรื่องของ application หรือว่าเรื่องของว่า any device ก็ตามนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า VMware เนี่ยมีvision ในการมอง data center เนี่ยครอบคลุมตั้งแต่ end user นะครับมาจนถึงที่ infrastructure นะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญคือเรื่องของ security แล้วก็เรื่องของ operation เนี่ยจะต้องง่ายด้วยนะ ทีนี้มาดูในส่วนของตัว HCI Trend นะครับว่าในปัจจุบันเนี่ย HCI เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จาก ไอ ดี ซี นะครับก็จะทำการ ว่า ทำภาพทำกราฟเอาไว้นะครับ ในกลุ่มของ storage market segment นะครับ ก็คือเขาจะแบ่งเป็น สอง สีนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คาดการณ์ว่าในส่วนของ storage เองเนี่ยในกลุ่มที่เป็น entry level แล้วก็ mid range เนี่ยก็จะมีการเติบโตขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว Hyper Converge นะครับ ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะมีการเติบโตขึ้นค่อนข้างมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็น percentage ที่ค่อนข้างสูงเลย ทีนี้ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เปลี่ยนมาใช้งานตัว HCI เนี่ยเขาก็จะมีเหตุผลหรือว่ามี criteria ในการเลือกใช้งาน HCI ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ทีนี้ในมีการทำ research มาว่านะครับ ถ้าในฝั่งของทางเทคนิคเองเนี่ยเขาให้ทางลูกค้าเนี่ยลองตอบว่าเหตุผลอะไรนะครับที่เปลี่ยนมาใช้ตัว HCI นะครับ เหตุผล ห้า ข้อหลักๆนะครับที่ลูกค้าส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ HCI ก็คือเรื่องของการ scalability หมายความวิธีการขยายเนี่ยมันสามารถทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับเรื่องของการเติม node เติมดิสอะไรพวกนี้ก็สามารถขยายได้ง่าย ถัดมาเป็นเรื่องของ workload performance นะครับด้วยประเภทของ disk ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ดี หรือว่า NVMe เองเนี่ยในส่วนของ HCI ก็มีการ support เพิ่มเติมมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะต้องก็จะต้องรองรับ workload ได้หลากหลายประเภทนะครับ เรื่องของ operation efficiency ก็คือการ integrate เรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยเข้ามาอยู่ในหน้าจอเดียวกันนะครับทำให้มันสามารถบริหารจัดการง่ายนะครับแล้วก็เรื่องของ security อันนี้คือในฝั่งของมุมมองเทคนิคทีนี้เราดูในฝั่งของอฝั่ง business มากนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของ total cost of ownership นะครับก็คือ ที ซี โอ ด้วยตัว HCI เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วก็จะรันอยู่บน เอ็กซ์ แปดสิบหก server นะครับแล้วก็ใช้ disk เอส เอส ดี หรือว่า NVMe เนี่ยทำให้มันมี ที ซี โอ เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก็คือมันไม่ได้ต้องการใช้ Special Hardware อะไรนะครับ แล้วก็ จะไป align เรื่องของ business strategy ในการที่จะ scale ระบบขยายออกไปนะครับ ในส่วนของทีมที่มาบริหารจัดการเนี่ยครับก็รู้สึกถึงความง่ายในการใช้งานนะครับ แล้วก็ไม่มีskill gap ต่างๆ ที่จะต้องเรียนรู้เป็นพิเศษนะครับทีมแอดมินที่เคยใช้ตัว Virtual Infrastructure อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเริ่มใช้งานตัว HCI ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเราดูในการใช้งานนะครับในการใช้งานก็คือผู้ที่ใช้งานไปแล้วเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยครับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ มีระบบที่เป็น HCI นะครับอยู่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หมายความว่าที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็น traditional storage อยู่นะครับแต่มีการใช้งานเนี่ยไปถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็คาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับมันจะมีการเติบโตเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับจาก สี่สิบสี่ ก็จะกลายเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตัวเลขนี้ก็สอดคล้องกับทางตัวเลขของ VMware นะครับเพราะว่า ตัว vSAN นะครับหรือว่าตัว Software Defined Storage ที่เป็น HCI ของทาง VMware เนี่ยมีลูกค้านะครับที่ใช้แล้วเนี่ยมากกว่า สามหมื่น ราย เรียกได้ว่าตัว vSAN นะครับเป็น Product ใหม่นะครับที่เติบโตค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับ VMware ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกค้าที่เคยใช้ VMware อยู่แล้วก็คงจะเคยใช้ตัว vSphere E S X นะครับที่เป็นเรื่องของการทำ Virtual Machine ต่างๆนะครับในส่วนของ vSAN ก็คือทำตัว Virtual Storage นั่นเองนะครับก็มีลูกค้าเปลี่ยนมาใช้ค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ vSAN เองเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะครับค่อนข้างเยอะไม่ว่าจาก ซี อาร์ เอ็น หรือว่าทาง Gartner ต่างๆนะครับถ้าเราดูในเชิงของ Report ต่างๆนะครับเราก็จะไปสนใจเรื่องของ Market Share ที่อยู่ในตลาดนะครับในส่วนของ Market Share เองนะครับอันนี้เป็น report ที่เราได้มาล่าสุดนะครับจาก ไอ ดี ซี นะครับในปี สองพันยี่สิบ คิว สี่ ซึ่งจริงๆ คิว สี่ สองพันยี่สิบ เนี่ยถูกเก็บ Data สุดท้ายนี่ก็คือตอนช่วงเดือนมีนาคมนะครับก็จะเห็นว่าสัดส่วน Market Share ของทาง vSAN ของ VMware เองเนี่ยคิดเป็น สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็จริงๆต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยมีผู้เล่นที่เป็น HCI เนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัว HCI เนี่ยได้รับความนิยมในการเข้ามาใช้งานเป็นอย่างมากนะครับก็จะทำให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ย Data Center เองเนี่ยกำลังมีการ shift มีการเปลี่ยนรูปแบบจากการใช้งาน traditional แบบเดิมเนี่ยเอามาตอบโจทย์ด้วยตัว HCI เพิ่มเติมมากขึ้น ทีนี้พอเรามาลองดูในส่วนที่ลึกลงไปว่าเอ๊ะแล้วทำไม HCI ถึงเป็นแกนหลักสำคัญนะครับของ VMware ในการที่จะเข้ามาช่วยลูกค้าในการเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านตัว Data Center นะครับเรามารู้จัก Product ตัวหนึ่งนะครับของ VMware ที่ชื่อว่าตัว VMware Cloud Foundation ต้องบอกว่าตัว Cloud Foundation อันนี้ครับมันจะเข้ามาช่วยลูกค้านะครับในเรื่องของการเปลี่ยน Infrastructure ให้กลายเป็น Data Center Transformation มากขึ้น ทีนี้ Data Transformation เนี่ยครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะนึกถึงว่ามันคือแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันในปัจจุบันเนี่ยครับ มี report อยู่ตัวหนึ่งนะครับจากทาง ไอ ดี ซี เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าภายใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับที่เป็น Enterprise Application เนี่ยจะมีปริมาณเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเพราะว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับจะถูกพัฒนาด้วยรูปแบบใหม่นะครับ อย่างเช่นการใช้ Cloud Native Container เข้ามาเกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้น ตัว ห้าร้อย ล้านแอปพลิเคชันเนี่ยต้องบอกว่ามันมากกว่าตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่มีระบบอยู่ใน Data Center นะครับ ทีนี้ทำไมถึงความนิยมของเรื่องของ Cloud Native Application ถึงมีความนิยมเพิ่มเติมมามากขึ้นนะครับ ถ้าเรามองทางฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นเรียกว่าเป็น traditional application แบบเดิมนะครับ เราสร้าง virtual machine ขึ้นมา หนึ่ง ตัวติดตั้งแอปพลิเคชันเข้าไปนะครับ ถ้าเรามี database ก็สร้าง วี เอ็ม ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ติดตั้งตัว database ออกไป ตัวแอปพลิเคชันรูปแบบนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการ scale นะครับ ก็คือต้องสร้าง วี เอ็ม เพิ่ม ต้องสร้าง database เพิ่มนะครับ แต่ว่าไปจนถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถ scale ออกไปได้นะครับ เรื่องของรูปแบบแอปพลิเคชันแบบใหม่เราเรียกมันว่า modern application นะครับ ถ้าคำศัพท์ที่ได้ยินบ่อยๆเนี่ยจะได้ยินคำว่า container Kubernetes นะครับ ก็จะเอาเรื่องของตัวแอปพลิเคชันย่อยๆ เหล่านี้ครับมาทำฟีเจอร์ฟังก์ชันให้กลายเป็น micro service แล้วก็รันอยู่ในคอนเทนเนอร์ แต่ว่าแน่นอนครับว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้ที่ทุกแอปพลิเคชันจะถูกเปลี่ยนเป็นคอนเทนเนอร์ บางแอปพลิเคชันจำเป็นต้องใช้ จี พี ยู นะครับในการประมวลผลก็ยังคงจำเป็นจะต้องเป็น Physical หรือว่าเป็น วี เอ็ม อยู่ บาง Database นะครับก็ยังไม่สามารถทำเป็นคอนเทนเนอร์ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ Modern Application สมัยใหม่เนี่ยมันจะกลายเป็น Distributed System หมายความว่ามันจะมีส่วนที่ผูกโยงเข้าด้วยกันค่อนข้างเยอะนะครับนั่นหมายความว่าตัว Infrastructure ที่เรากำลังใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะต้อง รองรับนะครับทั้งตัว Container ทั้งตัว vGPU ทั้ง traditional application แบบเดิมให้ได้ด้วยนะครับ แล้วเอ่อ challenge อะไรล่ะของ infrastructure แบบเดิมที่มันไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ time นะครับทำไมล่ะ time เพราะว่าเวลาเราจะสร้าง infrastructure อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็น ticket base นะครับ ต้องผ่านหลายทีมนะครับทำให้เวลาที่จะ provision เนี่ยอาจจะใช้เป็น week หรือว่าเป็น month ขึ้นมานะครับ ความที่มันยุ่งยากซับซ้อนหรือว่า complexity นะครับมันมีอุปกรณ์ที่ต่อกันค่อนข้างหลากหลายชิ้น server network storage อะไรต่างๆเอ่ยนะครับ เรื่องของ cost นะครับ การที่เราจะต้อง maintain นะครับ หรือว่าในบางครั้งเนี่ยเราไม่เห็น utilization resource ทั้งหมดนะครับ ก็การ consolidate หรือการทำอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างยากนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ compliance นะครับ ที่เราจะต้อง balance เรื่องระหว่าง security และก็เรื่อง cost ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น challenge ที่ทีม ไอ ที Infra เจอในปัจจุบันเวลาที่เราบอกว่าเราจะต้องขึ้นแอปพลิเคชันที่เป็น Container Cloud Native Application นะครับ สมมติว่าเราผ่าน phase ไปบอกว่าเออเดี๋ยวเราจะต้องมีแอปพลิเคชันรูปแบบใหม่นะครับ อาจจะอยู่ on premise หรือว่าอยู่บน cloud นะครับถัดไปสิ่งที่ทีม ไอ ที จะต้องเจออีกอย่างหนึ่งคือ สมมติบอกว่าเลือกเป็น cloud แล้วเราจะเอาแอปพลิเคชันอันนี้ไปไว้ที่ cloud ไหนดีล่ะ จะเป็น private cloud ที่เราทำเองนะครับ หรือจะเป็น public cloud หรือจะเป็น edge location ต่างๆ แล้วเราจะสามารถ maintain application เหล่านั้นได้ไหมนะครับ ทีม ไอ ที เองถ้าสมมติบอกว่าจะต้องเอาแอปพลิเคชันไปไว้บน Public Cloud มี skill set พอหรือเปล่านะครับ แล้วก็สามารถ control เรื่องของ Security ต่างๆ ได้ไหม รวมถึงสมมุติบอกว่าถ้าผมมี Virtual Machine เดิมนะครับ มี Legacy Application อยู่ แต่ผมอยากจะเอาไปไว้อยู่บน Cloud เนี่ย ผมจะต้องทำอย่างไรบ้าง มันจะ compatible กันไหมเวลาที่จะ move ไปอยู่บน Cloud นะครับ ปัญหาเหล่านี้ครับ VMware มองว่าเนื่องจากว่าแต่ละ Cloud เนี่ยครับมีข้อดีของตัวเอง แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันจะเกิดเป็นไซโลขึ้นมาพอมันเกิดเป็นไซโลขึ้นมาแทนที่เราจะได้ประโยชน์จากมันนะครับ เรากลายเป็นว่ามีความยุ่งยากซับซ้อนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ VMware ก็เลยออกแบบในตัว Product ที่เราเรียกว่า VMware Cloud Foundation ถ้าให้นึกง่ายๆ VMware Cloud Foundation เนี่ยเหมือนเป็น Virtualized นะครับ Infrastructure ที่สามารถเอาไปครอบนะครับทุกๆ Cloud ได้ ไม่ว่าจะเป็น Data Center นะครับ Public Cloud หรือว่า Edge Location นะครับ ประโยชน์ที่เราได้รับจากการใช้งานตัว Cloud Foundation เนี่ยก็คือเอามาตอบโจทย์เรื่องของ consistent infrastructure และก็ operation นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์หลักใจความสำคัญเวลาที่ใช้งาน Cloud แล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องนึกถึงเสมอนะครับ ตัว VMware Cloud Foundation เองเนี่ยทำเป็นตัวเรียกว่า Software Defined Data Center นะครับ ก็คือตัวด้านล่างตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยกลายเป็นตัว HCI ที่รันอยู่บน เอ็กซ์ แปดสิบหก Server ทั้งหมดนะครับ เราใช้ซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการ พอบริหารจัดการเสร็จแล้วเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยมันสามารถทำเรื่องของ Life Cycle Management ให้ประสบการณ์แบบ Cloud ได้นะครับ แล้วก็เรายังคงสามารถ control เรื่องของ Security ได้ว่าแอปที่เราจะเอาไปวางเนี่ยจะได้ Firewall แบบไหน จะต้องอยู่ที่ location ไหนนะครับ ในส่วนของตัว VMware Cloud Foundation เองเนี่ยภายในเนี่ยมันประกอบไปด้วยตัว vSphere นะครับ ซึ่งทุกท่านน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เป็นตัว Hypervisor ของทาง VMware แล้วก็มีตัว vSAN นะครับ แล้วก็มีตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ ที่ทำเรื่องของ Software Defined Network นะครับ พอเราพูดถึงเรื่องของตัว VMware Cloud Foundation เนี่ย มันก็จะเอามาแก้ Pain Point เมื่อกี้นะครับ ในเรื่องของการ run application ต่างๆ อย่างแรกเลยคือเราสร้าง Standardize หมายความว่าทุกๆ ครั้งที่มันมีการขึ้นระบบใหม่ๆเนี่ยครับ มันมี Standard อยู่แล้ว เหมือนเราสามารถ Copy Template แล้วก็วางไปได้นะครับทำให้มันสามารถทำ Automate นะครับ แล้วก็ Save Time ได้ แล้วก็ Streamline Operation นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นที่ Private Cloud หรือว่า Public Cloud ก็คือ VMware เหมือนกันนะครับ เรื่องของความซับซ้อนเนี่ยก็ ลดความยุ่งยากไปนะครับ มีระบบตัว Life Cycle Management ในการที่เราจะทำอัปเกรดระบบทั้งหมดตั้งแต่ Hardware Level ล่างไปจนถึง Software Level ด้านบนนะครับ ลดความยุ่งยากซับซ้อนตรงนั้นลงไปนะครับ เรื่องของ Cost นะครับ ก็จะลดต่ำลงนะครับ ที ซี โอ สูงขึ้นนะครับ โดยที่เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าเวลาที่เราจะ scale ระบบเนี่ย เราจะ scale ที่ on premise หรือว่าจะไป scale ที่ระบบ cloud นะครับ เราสามารถรู้ utilization ได้ว่าที่ private cloud ของเรามีความคุ้มทุนมากกว่า หรือการไปใช้บน public cloud มีความคุ้มทุนมากกว่า ซึ่งก็เปรียบเสมือนได้ว่าเออเป็น cloud like experience นะครับ เรื่องของ compliance นะครับ เราสามารถ control ได้ว่าแอปพลิเคชันแบบใดที่เราจำเป็นจะต้องเก็บไว้ที่ใน private data center ของเรา หรือว่าแอปพลิเคชันแบบใดเนี่ยสามารถเอาไปวางไว้ที่ cloud นะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์เรื่องของความคุ้มค่าในการใช้งานได้ แล้วก็ประเด็นสำคัญสำหรับตัว VMware Cloud Foundation เองเนี่ยก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับได้ทั้ง วี เอ็ม Container วี ดี ไอ อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ ถ้าเราพูดถึงตัวแอปพลิเคชันนะครับสมัยใหม่อย่าง Container เนี่ยในองค์กรของเราอาจจะมีทีมแบ่งเป็น สอง ทีมนะครับ ฝั่งซ้ายอาจจะเป็น Line of Business หรือว่าคนที่ทำแอปพลิเคชันนะครับ ฝั่งขวาที่เป็นทีม Operation อยู่แล้วนะครับ ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยทีมที่ทำเรื่องของแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ ผมอยากจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ requirement แบบนี้ ทีม Infra ช่วยตอบโจทย์หน่อยได้ไหมทีม Infra ช่วย roll out สร้าง Desktop สร้าง Resource Pool สร้างสิ่งต่างๆ ให้เร็วกว่านี้ได้ไหมนะครับ ในขณะที่ทีม Infra เองนะครับ ก็จะต้อง control เรื่องของ cost เรื่องของ security เรื่องของ governance ต่างๆ ทำให้ในบางครั้งเนี่ยการขึ้นระบบให้กับทีม Dev ที่พัฒนาเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ทันใจนะครับ ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยทีม DevOps หรือโปรแกรมเมอร์เองเนี่ยก็เปลี่ยนไปใช้ที่เป็น Public Cloud เพิ่มมาเติมมากขึ้น แต่พอทีม Dev ไปใช้ Cloud มากขึ้นเนี่ยทางทีม Infra เองก็ไม่สามารถ control เรื่องของ Cost หรือว่า Security ได้นะครับ ด้วยตัว VMware Cloud Foundation เนี่ยครับเราเปลี่ยนรูปแบบวิธีการทำงานแบบนั้นก็คือเราสร้างสิ่งที่เรียกว่า private cloud นะครับด้วยตัว VMware Cloud Foundation ขึ้นมา แล้วก็ตัวพอเรามี standard ไลน์เนี่ยครับตัว VMware Cloud Foundation เองเนี่ยมันจะตอบโจทย์เรื่องของ Save Time ลดความยุ่งยากซับซ้อนนะครับแล้วก็เรื่องของ Cost เนี่ยที่ถูกลงนะครับ ทีนี้พอเรามาพูดถึง VMware Cloud Foundation เองต้องบอกว่าจริง ๆ แล้ว VMware Cloud Foundation เนี่ยใน VMware เองเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็น Full Stack HCI นะครับ เพราะว่าในส่วนประกอบของ Data Center เองเนี่ยครับมันมีค่อนข้างหลากหลายที่อยู่ใน Data Center มันไม่ใช่มีแค่ Compute กับ Storage นะครับ ทีนี้เราลองมาดูส่วนประกอบของ VMware ครับ Cloud Foundation เองว่าในส่วนประกอบของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของ VMware Cloud Foundation แน่นอนก็คือมีตัว vSphere นะครับที่ทำเรื่องของ Hypervisor นะครับ มี vSAN นะครับที่ทำเรื่องของ Software Defined Storage ก็คือเป็นตัว HCI นั่นเองนะครับ มี เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับที่ทำหน้าที่เรื่องของ Software Defined Network ไม่ว่าจะเป็น Distributed Firewall Load Balancer ไอ พี เอส ไอ ดี ไอ ดี เอส ต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็จะมีตัวที่คอยทำเรื่องของ Control อยู่นะครับ เราเรียกตัวนี้ว่า เอส ดี ดี ซี Manager นะครับทำเรื่องของ provision workload ต่างๆ ตั้งแต่ day zero ไปจนถึง day two ทำเรื่องของ patch update ต่างๆ ให้กับฮาร์ดแวร์ด้านล่างได้ด้วย พอเราสามารถ control ทำ automate ตัว infrastructure ด้านล่างได้แล้ว เราก็จะเอาตัวแอปพลิเคชันมาลง สมมุติว่ามันคือตัว Kubernetes นะครับ ในส่วนของ VMware เองเนี่ยเรามีตัว Tanzu นะครับ ตัว Tanzu เนี่ยทำให้เราสามารถรันตัวคอนเทนเนอร์นะครับที่ vSphere level ได้ หมายความว่าตอนนี้ vSphere ในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยครับสามารถรันได้ทั้ง วี เอ็ม แล้วก็รันได้ทั้งคอนเทนเนอร์ที่ Hypervisor level ได้เลยนะครับทำให้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยมีทั้งรองรับทั้ง VMware ไอ้รองรับทั้ง วี เอ็ม วี ดี ไอ แล้วก็ Container ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการทำเรื่องของ Cloud Management นะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ในส่วนของตัว vRealize เนี่ยเข้ามาช่วยเสริมนะครับ พอเรามี building block แบบนี้แล้วนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Compute Storage Network แล้วก็มีเรื่องของ Life Cycle มาให้ครบเสร็จสรรพนะครับ ในส่วนของ VMware เองเนี่ยเราจะเรียก workload ต่างๆนะครับ อันนี้จะมี management domain นะครับ แล้วเราก็สามารถ scale ระบบนะครับได้กับเหมือนกับ cloud นะครับ โดยที่ในแต่ละโดเมนเนี่ยใน part ที่เป็นตัว HCI ด้านล่างเนี่ยเราสามารถเลือกแบรนด์ที่แตกต่างกันได้ สเปคที่แตกต่างกันได้ เพื่อที่จะตอบโจทย์แอปพลิเคชันได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอยก use case หนึ่งว่าถ้าสมมุติเราบอกว่าเรามีระบบที่เป็น VMware Cloud อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนในการสร้างหรือว่าสเกลระบบเนี่ยเราทำยังไงได้บ้างนะครับ เรามีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น HCI นะครับ step แรกที่เราจะต้องทำก็คือเราเอาตัว HCI เหล่านี้นะครับใส่เข้ามาใน Inventory ของระบบก่อนนะครับพอมันอยู่เป็น Inventory แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือน pool ตรงกลางนะครับ เวลาที่เราจะสร้างระบบอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะหยิบเครื่องนะครับจากอยู่ใน Inventory เนี่ยขึ้นไปทำเป็นระบบขึ้นมานะครับ ซึ่งในคำศัพท์ของ VMware เราจะเรียกว่า workload domain ต่างๆนะครับ เรามีเครื่องที่อยู่ใน inventory ตรงกลางนะครับ สามารถเอาไปทำเป็น traditional application ได้นะครับ สามารถเอาไปสร้างเป็น วี ดี ไอ pool ได้ สามารถดึงเครื่องจาก inventory ตรงกลางเอาไปทำเป็น container pool ได้ แล้วยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่ส่วนใหญ่ต้อง work from home กันนะครับ Use case ที่เป็นตัว วี ดี ไอ หรือว่า Desktop เนี่ยอาจจะได้ความต้องมี resource ที่มันต้องเยอะนิดหนึ่งนะครับ ในระบบของ VMware Cloud Foundation เองเนี่ยก็สามารถ scale ระบบได้ค่อนข้างง่าย step ก็คือเราแค่เอาเครื่องเข้ามาใส่ใน Inventory นะครับ จากนั้นเราก็ดึงเครื่องจาก Inventory เนี่ยเอาไปเติมใน pool ที่เป็นตัว Desktop Workload นะครับ แล้วก็เราจะบริหารจัดการจากตรงนี้นะครับ ได้จาก Centralized ตรงกลาง โดยที่ตัว workload ต่างๆเนี่ยครับอาจจะอยู่ที่ Data Center เอง หรือว่าอยู่ที่ Edge Location ก็ได้นะครับ ถัดมาในเรื่องของ Modern Application นะครับ เมื่อกี้เราคุยไปเรื่องของ Developer ไปแล้วว่า Developer ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เข้าใจตัว vSphere นะครับ แต่ว่าในฐานะ vSphere Admin เนี่ยก็ยังคงต้องให้บริการอยู่ แต่ว่า Response ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ตัว VMware Cloud Foundation with Tanzu นะครับ ก็คือจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของ Response ตัวการทำ Container App เนี่ยให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยคือ VMware Cloud Foundation เนี่ยเป็น Full Stack HCI นะครับ support ทั้ง วี เอ็ม แล้วก็ Container รองรับเรื่องของ Modern Application ต่างๆนะครับ สามารถทำเรื่องของ Microservice ที่มันสามารถลงลึกไปถึงตั้งแต่ Container วี เอ็ม Firewall Load Balance ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ถ้าให้มองภาพใหญ่เนี่ย ฝั่งซ้ายมือนะครับเป็น Developer เวลา Developer เขาเรียกเข้ามาใช้งานเขาก็จะเรียกใช้ Service ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Kubernetes Runtime ทำ Pipeline ทำ Registry Image Storage หรือว่า Network ในขณะที่ฝั่ง วี ไอ Admin เองเนี่ยก็ control ตัว vSphere Infrastructure ด้านล่าง ผ่านตัว VMware Center ซึ่ง vSphere Admin เนี่ยก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทำงานได้ครับ ทีนี้เวลาที่ Developer เขาเรียกเข้ามาใช้งานนะครับ อันนี้น่าจะจำได้ว่าเป็นภาพแรกที่ผมให้ดูไปว่ามันเป็นแอปพลิเคชันสมัยใหม่ที่มันมีการแตกกระจายกันไปนะครับ Developer สามารถใช้ command line นะครับหรือ programming ต่างๆ ที่เขาคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาสร้าง resource ต่างๆ พวกนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นสร้าง container สร้าง วี เอ็ม หรือว่าสร้าง serverless ต่างๆนะครับ โดยที่ Infra เหล่านี้ถูก provide จาก Centralized ไอ ที ตรงกลางที่รันอยู่บน vSphere แล้ว vSphere Admin ทำอะไรนะครับ vSphere Admin นะครับพอเราใช้ VMware Cloud Foundation แล้วสิ่งที่ vSphere Admin ทำเราเรียกว่า namespace ครับ สร้าง namespace ขึ้นมาใน namespace เนี่ยถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ มันก็คือ resource pool ประเภทหนึ่ง โดยที่ resource pool เนี่ยเราสามารถกำหนด ทั้ง storage permission ซี พี ยู memory ให้กับ namespace นั้นๆ ได้นะครับ เราสามารถ control security เรื่องของ feature function ต่างๆ เหมือนกันได้ แล้วเราจะส่งผ่านกันตอนไหน ผมมี workflow ให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมต้องการขึ้นโปรเจกต์ A นะครับทำ Container Application หนึ่งอย่างนะครับ ผมส่ง ticket นะครับ เปิดขึ้นมาทำ request มา request เนี้ยวิ่งมาถึงที่ วี ซี เอฟ Operator ซึ่งใช้งานอยู่บน vSphere Client อยู่แล้วปกตินะครับ วี ซี เอฟ Operator ทำอะไรครับทำสิ่งที่เรียกว่า namespace ขึ้นมา ใน namespace ก็กำหนดไปเลยครับว่าทีม application ไหนสามารถใช้ namespace นี้ได้บ้างกำหนด ซี พี ยู Memory Resource Storage ต่างๆ ไปนะครับ จากนั้นเรา config อัปเดตต่างๆ Resource รวมถึง Quota ใน namespace นี้ อันนี้คือจบหน้าที่ task ของทาง วี ซี เอฟ Operator และ create namespace ที่เป็นเหมือน resource pool จากนั้นเราส่ง resource pool นี้ให้กับทางทีม developer ครับ ทางทีม developer ก็ใช้ command line นะครับ kubectl YAML ไฟล์ต่างๆ ที่เขาคุ้นเคย authenticate เข้ามาใน namespace ที่ทาง วี ซี เอฟ operator ส่งให้ จากนั้นเขาก็สามารถ deploy ได้ทั้ง วี เอ็ม แล้วก็ container application ที่เขาใช้ได้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถทำงานได้ ซึ่ง step แบบนี้มันเปรียบเสมือนกับที่ทางทีม Developer ไปใช้งานอยู่บน Public Cloud ต่างๆ เลยนะครับ แต่ทำนี้เราเปลี่ยนเอามาใช้อยู่ที่ภายใน Private Cloud แทนนะครับ ทีม Developer ก็จะได้ User Experience เหมือนกันนะครับ ในขณะที่ฝั่ง Operator เองเนี่ยก็ยังคงสามารถ Control เรื่องของ Cost Resource และก็ Security ต่างๆ ได้นะครับ อันนี้ผมมาสรุปนะครับว่าตัว VMware Cloud Foundation เนี่ยภายในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วมันเป็น portfolio ที่เอามาตอบโจทย์เรื่องของการทำ Hybrid Cloud Solution โดยเฉพาะนะครับ เรามี vSphere นะครับเรื่องของการทำ Compute เรามี vSAN ทำตัว HCI Hyperconverged นะครับทำเรื่องของ เอ็น เอส เอ็กซ์ เรามีตัว Tanzu ที่รองรับเรื่องของ Kubernetes ต่างๆ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีเรื่องของตัว เอส ดี ดี ซี Manager ที่เข้ามาทำเรื่องของสร้าง workload อัปเกรด patch ต่างๆ ให้กับระบบได้อย่าง automatic นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว VMware Cloud Foundation เองเนี่ยเอามาตอบโจทย์ Business นะครับที่เน้นเป็นเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันให้ค่อนข้างหลากหลาย โดยที่แอปพลิเคชันในองค์กรเองนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีทั้ง วี เอ็ม ที่เป็น Database แบบเดิม หรือว่ามีแอปพลิเคชันสมัยใหม่ที่รันอยู่บนคอนเทนเนอร์นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันแบบใดก็ตามนะครับ มันสามารถเอามารันอยู่บน VMware Cloud Foundation ด้านล่างนี้ได้นะครับทำให้เวลาที่เราสเกลระบบเนี่ยมันสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตัว VMware Cloud Foundation เนี่ยมันเป็น Standardized นะครับ สร้างอยู่บนแพลตฟอร์มของ VMware นะครับ เรามีระบบ Automation ที่ทำให้มันสามารถสเกลระบบได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ scale up หรือว่า scale out ของระบบ แล้วก็สุดท้ายที่มันขาดไม่ได้จริงๆ ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญก็คือตัว Life Cycle Management ไม่ว่าจะเป็นการสร้างขยาย workload รวมไปถึงการอัปเดต patch นะครับ ซึ่งตัว VMware Cloud Foundation เนี่ยมันสามารถทำได้ตั้งแต่ hardware level ด้านล่างนะครับ ไล่ไปจนถึง Software Level ด้านบน เรียกว่าทำ Day two Operation ให้มันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตอบโจทย์กับองค์กรมากที่สุดก็คือ ทีมที่เข้ามาใช้งานเนี่ยครับก็ยังคงมี user experience ที่ดีนะครับ ในขณะที่ทีม Virtualize นะครับที่เคยบริหารจัดการ VMware อยู่เดิมเนี่ยก็มี learning curve ค่อนข้างต่ำมาก สามารถใช้งานตัว vCenter vSphere Client เดิมได้เลย แล้วก็สามารถพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อจะตอบโจทย์ Business ได้ต่อไปครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเรื่องของ HCI Trend แล้วก็ตัว VMware Cloud Foundation ครับผม